เรายังคงอยู่กันในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียนะคะ ข้างกองขยะของเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ตอนนี้ก็เริ่มที่จะกลับมาประกอบอาชีพจัดจับสัตว์น้ำในลำคลองได้ตามปกติแล้วค่ะ หลังจากที่ทางเทศบาลนะคะได้มีการปรับระบบบำบัดน้ำเสีย และมีการยกคันดินค่ะ ป้องกันน้ำขยะออกสู่ลำรางสาธารณะค่ะ บริเวณลำคลองฝรั่งถมค่ะ ท้ายบ่อบำบัดน้ำเสียของเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ซึ่งก็อยู่เป็นรอยต่อระหว่างตำบลนาทราย แล้วก็ตำบลปากพูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ล่าสุดค่ะ ชาวบ้านที่นี่นะคะสามารถที่จะลงไปหาปลาในลำคลองได้ตามปกติแล้ว หลังจากที่คุณภาพน้ำในคลองฝรั่งถมเนี่ยใสขึ้นแล้วก็มีคุณภาพดีกว่าหลายปีที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด สัตว์น้ำประเภทปลาพื้นเมืองชนิดต่างๆ ก็เริ่มกลับมาอาศัยทำให้กลายเป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านโดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจถดถอยจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ชาวบ้านก็เคยประสบกับปัญหาปลาในบ่อดินของพวกเขาต้องตายยกบ่อเลย สาเหตุก็มาจากการสูบน้ำจากลำคลองสายนี้ไปใช้ค่ะโดยสาเหตุที่ทำให้สิ่งแวดล้อมโดยรอบภูเขาขยะดีขึ้นนะคะ เนื่องมาจากว่าขณะนี้เทศบาลนครนครศรีธรรมราชได้ยกระดับแนวคันดินเพิ่มสูงขึ้นอีกหนึ่งเมตร มีความยาวหลายร้อยเมตรในแนวทิศตะวันตก แล้วก็ด้านทิศตะวันออก เพื่อป้องกันน้ำจากบ่อพักน้ำขยะไหลออกสู่ลำรางสาธารณะ มีการจัดระบบบำบัดน้ำเสียแบบหมุนเวียนจำนวนสามบ่อพักค่ะ โดยจะไม่ปล่อยออกสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ มีการฉีด อี เอ็ม ทุกวันเพื่อดับกลิ่นและเร่งการย่อยสลายกำหนดจุดทิ้งขยะไม่ให้ขยายออกจากแนวเดิม และปลูกพืชคลุมดินบริเวณภูเขาขยะเพื่อปรับภูมิทัศน์ ทางด้านของนายชัยอัมพลวงศ์จำเริญอัมพรค่ะ เป็นหนึ่งในชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณแนวระบายน้ำจากท้ายบ่อบำบัดของเทศบาลนครนครศรีธรรมราช ก็ได้เปิดเผยค่ะ ว่าภาพรวมในระยะนี้นะคะ สถานการณ์น้ำเน่าเสียก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ น้ำในคลองเริ่มใสขึ้น พืชน้ำก็เริ่มเจริญเติบโตได้ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ชาวบ้านก็เริ่มกลับมาหาปลาน้ำจืดเป็นรายได้กันอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ได้มีการเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบคุณภาพน้ำกันอย่างสม่ำเสมอก่อนที่จะปล่อยออกสู่ภายนอกค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันสิ่งเจือปนแล้วก็สารพิษที่จะส่งผลกระทบต่อชาวบ้านสัตว์น้ำรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเรื่องของขยะเพราะว่าเราเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทุกคนนั้นผลิตขยะทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ